สวัสดีครับ วันนี้ก็มี ข่าวสารข้อมูลมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะฮะ วันนี้จะเป็นข่าวนะครับ เป็นสองข่าวนะฮะ <coughs> ที่เอามาจากสองสำนักพิมพ์ นะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ เนื่องจาก คนที่ให้สัมภาษณ์หรือเนื้อหาข่าวเนี่ยเอามาจากนะฮะ คุณสุรพลโอภาสเสถียรนะฮะ ผู้จัดการใหญ่นะฮะของเครดิตบูโรนะฮะ <coughs> คือ ก็จะมีประเด็นหลากหลายที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเป็นข้อสังเกต จากคุณสุรพลนะฮะก็ไปดูกันที่ ข่าวแรกเลยแล้วกันนะฮะก็เขาบอกว่าคุณสุรพลบอกว่า ในกลางปีหกห้านะคือกลางปีที่จะถึงเนี่ยนะเกือบจะต้นปีแล้วนะตอนนี้อยู่ปลายปีหกสี่นะคือกลางปีหน้าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับคุณสุรพลบอกว่า เราเนี่ยนะมีโอกาสจะได้เห็น npl ทะลัก นะ ทะลักแบบทะลักทะล้นเนี่ยนะ หากไม่มีมาตรการอะไรที่พิเศษกว่ามาตรการปัจจุบันที่ออกมานะครับ นะ สอง บอกว่าตอนนี้หนี้เสีย npl เนี่ยจากหนี้ครัวเรือนเนี่ย สิบสี่จุดสาม ล้านล้านบาทเนี่ย นะ เอ่อเป็นหนี้เสีย อยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ เก้าจุดเจ็ด แสนล้านนะตีซะว่า เกือบล้านล้านอ่ะ โดยสรุปก็คือว่าหนี้ครัวเรือนของไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า จุดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจตกลงมาแล้วนะ ลดลงจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่ลงมาแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่าหนี้ครัวเรือนประมาณ สิบสี่จุดสาม ล้านเนี่ย สิบสี่จุดสาม ล้านล้านเนี่ยเป็นหนี้เสียอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเด็นต่อมานะที่คุณสุรพลกังวลคือว่า มาตรการต่างๆของแบงค์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ในกลางปีหน้าเนี่ยนะครับ มันจะหมดลง นะ แล้วผมเองเนี่ยขอเสริมนิดนึงแล้วกัน มาตรการมาตรการต่างๆของแบงค์จะหมดลงกลางปีหน้าที่เขาต่อกันมาต่อแล้วต่ออีกเนี่ย ตอนนี้แบงค์ก็เริ่มหมดมุกแล้วนะ <laughs> คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปกันยังไง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปกันยังไง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพยายามออกมาบอกว่าให้นะฮะให้ เอ่อ เขาเรียกว่าไง ให้ปรับโครงสร้างหนี้ตามกำลังความสามารถ แล้วก็ปรับกันยาวๆ ให้ลูกหนี้อยู่รอด แบงก์ชาติคิดดี แต่เรื่องจริงมันทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เจ้าหนี้หรือธนาคารเนี่ย เขาปรับให้แค่ระยะสั้น เพราะว่าเจ้าหนี้หรือธนาคารบอกว่าปรับยาวไป ลูกหนี้ก็ไม่มีปัญญาจ่ายตามที่แผนเสนอมาแน่นอน ลูกหนี้เขามองอีกอย่าง เจ้าหนี้ก็มองอีกอย่าง แบงก์ชาติก็มองอีกอย่างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะสวนทางกันนะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้มาตรการต่างๆของแบงก์ชาติ แบงก์ชาติบอกว่ากูยังงงอยู่ เอ้ยไม่ใช่แบงก์ชาติ แบงก์เจ้าหนี้บอกกูยังงงอยู่เหมือนกัน กูไม่จะเอาไงเหมือนกัน เอาเอาว่าปรับตามนี้ไปก่อน ห้าเดือน หกเดือนไปก่อนนะครับ ประเด็นต่อมาที่ที่น่าสนใจบอกว่า หลังจากกลางปีหกห้าที่บอกจะไม่รู้จะเอาไงกันต่อไปเนี่ย เครดิตบูโรคาดว่าจะมี npl เพิ่มอีกประมาณหนึ่งล้านล้านเลยนะ เนี่ย คือ npl จะอาจจะทะลักเพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้อยู่ประมาณ เก้าจุดแสนล้านนะ อาจจะเพิ่มขึ้นอีกอีกเท่าตัวนะครับ เขาบอกว่า ความน่ากลัวก็คือภูเขาหนี้นะเขาใช้คำว่าภูเขาหนี้นะครับ เพราะว่าประเภทที่ว่ากู้ก่อนผ่อนทีหลัง กินก่อนผ่อนทีหลัง เที่ยวก่อนผ่อนทีหลังนะจ่ายก่อนผ่อนทีหลัง โดยเฉพาะคนอายุ สามสิบห้า ปีเนี่ยมีหนี้บ้าน มีหนี้บัตร มีหนี้รถ สินเชื่อบุคคล ครบนะครบสี่ประเภท มีหนี้ร้อยบาทเป็นหนี้เสียแล้วเจ็ดบาท คนอายุสามสิบห้านะ มีหนี้ร้อยบาทเสียหกเสียเจ็ดบาท คือพูดง่ายๆเป็นหนี้กันร้อยคนเสียสักเจ็ดคน ส่วนคนอายุ หกสิบเนี่ยมีหนี้ร้อยคนเสีย เจ็ดจุดเจ็ด คน นะฮะ คนหกสิบเป็นหนี้เสียเยอะกว่าอายุสามสิบห้านะ ส่วนคนอายุสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ เอ่อ มีหนี้เสีย เยอะเลยนะ ในร้อยคนเนี่ยมีหนี้เสียยี่สิบคนเลยนะ คนอายุสามสิบเอ็ด นะครับ เอ่อเป็นเรื่องน่ากลัว เพราะเป็นช่วงอายุที่กำลังขับเคลื่อนประเทศ ถ้าคนคนกลุ่มนี้ติดกับดักหนี้จะเป็นปัญหา นะครับ นะก็คือเดี๋ยวนะผมสรุปให้ฟังคือข่าวเขาอาจจะเขียนค่อนข้างผิด คือโดยภาพรวมเนี่ยนะครับ หนี้เสียนะทั้งหนี้บ้านหนี้บัตรหนี้รถเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าคนอายุหกสิบเนี่ยจะเป็นหนี้เสียประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะส่วนคนที่มีอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยจะเป็นหนี้เสียประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ซึ่งคนกลุ่มนี้คุณสุรพลบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ควรจะเป็นคนที่ขับเคลื่อนประเทศขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องกลายมาเป็นหนี้เสีย ซึ่งมันก็จะมีผลกับอนาคต เช่นเขาเป็นหนี้เสียติดประวัติในเครดิตบูโรเขาอาจจะกู้ไม่ได้ไปห้าปีเจ็ดปีสิบปีว่ากันไปแล้วแต่เคสนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการจับจ่ายใช้สอยมันก็อาจจะไม่มี มันก็อาจจะตัดกำลังตรงนี้ลงนะนี่น่าเป็นห่วงนะครับ คุณสุรพลบอกว่าส่วนสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยมีหนี้เสียอยู่แค่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และหนี้ที่ยังไม่เสียคือค้างชำระ หนึ่งถึงสาม งวดเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมี Gen X และ Gen Y รวมกันที่มีปัญหาหนี้เกือบ สองแสน บัญชีเนี่ยถ้านำมาเข้ามาตรการรวมหนี้ก็ต้องดูว่าลูกหนี้มีพื้นที่ขอวงเงินกู้หรือไม่ เพราะหากดูหนี้บ้านไม่เกินสามล้านมีผ่อนอยู่ หนึ่งจุดห้า ล้านคน ตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน หมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน บาทจะมีวงเงินโยกจากฝั่งซ้ายคือหนี้บัตรมาฝั่งขวาคือหนี้บ้านได้แค่ไหนนะอันนี้ก็ไปพูดถึงเรื่องการ รวมหนี้นะคือการรวมหนี้บ้านกับรวมหนี้บัตรก็คือโดยสรุปก็คือว่า มาตรการแบงก์ชาติบอกว่าเอาหนี้บ้านกับหนี้บัตรมารวมกันนะ <coughs> คนละแบงก์ก็ได้หรือใครเป็นหนี้บัตรและเอาบ้านมารวมกับหนี้บัตรก็ได้คุณกู้บ้านแบงก์กรุงเทพเป็นหนี้บัตรกสิกร นะคุณจะเอาหนี้บัตรกสิกรไปรวมกับหนี้บ้านแบงก์กรุงเทพแบงก์กรุงเทพบอกไม่เอา คุณก็เอาหนี้บ้านกรุงเทพมาอยู่กสิกรเลยก็ได้นะถ้าแบบกสิกรมันเอานะคือพูดง่ายรวมหนี้คือสลับกันได้หมดนะเจ้าหนี้ที่ไหนไหนดึงดึงกันไปดึงกันมาได้หมดแต่เจ้าหนี้มันจะรับหรือเปล่า ไม่ผมจะตอบว่าไม่แน่ใจผมขอตอบได้เลยว่าแน่ใจว่าเจ้าหนี้ไม่รับแน่นอนมาตรการรวมหนี้ของแบงก์ชาติแป๊กแน่นอน นะครับ นะบอกเลยนะน่ากลัวนะน่ากลัวสำหรับคุณสุรพลแกเข้ามาเตือนนะส่วนประเด็นที่สองประเด็นต่อมาคุณสุรพลบอกว่า สองจุดไม่ใช่ประเด็นต่อมาอีกข่าวหนึ่งนะแต่ข่าวเกี่ยวเนื่องบอกว่า <coughs> ตอนนี้นะฮะ <coughs> เอ่อ เขาเรียกว่า หนี้เสียเนี่ยมีสองจุดเสี่ยงหนี้ครัวเรือนนะสองจุดเสี่ยงหนี้ครัวเรือนคืออะไรอ่าไม่ไม่บอกว่านี่คือ <laughs> แต่เขาบอกว่าคือหนึ่งหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหนี้ที่กู้ยืมไปกินไปใช้เอออันนี้น่ากลัว นะคือถ้ากู้ไปทำธุรกิจกู้ไปซื้อบ้านกู้ไปซื้อรถเพื่อไปทำธุรกิจขายของส่งของรับของวิ่งของอันนี้โอเค แต่ร้อยคนเนี่ยกู้ไปกินไปใช้เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายเงินมันไม่พอกินพอใช้เลยต้องกู้ เออก็ยังกู้ได้ด้วยนะแปลกเหมือนกันนะนะนี่คือจุดที่ห่วงที่ข้อแรกที่คุณสุรพลกังวลนะคือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกู้ไปกินไปใช้นะครับ แล้วก็บอกว่า อ่าคาดการณ์ในอนาคตว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังกลับมาฟื้นไม่เร็ว เครดิตบูโรโดยเฉพาะคุณสุรพลบอกว่าคาดว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะกลับมาฟื้นตัวปีหกเจ็ดนะปีนี้ปีหกสี่ สมมติถ้าปลายปีไปแล้วก็อีกสักสองปีหกห้า หกหก หกเจ็ดประมาณสองปีสองปีนิดๆนะครับ นะถึงจะฟื้นนะในปีหกเจ็ด นะครับ อ่าทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ย หนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับสูงแต่ว่าตอนนี้ลดลงมาแล้วนะลดลงมาต่ำกว่า เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วนะนะเทียบเทียบกับไตรมาสสามมาไตรมาสสี่ของปีหกสี่เนี่ยหนี้ครัวเรือนลดลงแล้วนะครับในภาพรวมน่าจะดีขึ้น แต่ก็ยังมีความน่ากังวลเพราะว่าอะไรหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยคุณสุรพลบอกว่า ในหนึ่งร้อยบาทของหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้บ้านเพียงแค่สามสิบสี่บาทเท่านั้นเอง นะคือสรุปก็คือ ในร้อยบาทหรือในน้อยคนที่กู้เป็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้บ้านแค่สามสิบสี่คนเองนอกนั้นเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถสินเชื่อบุคคลสินเชื่อกดเงินสดบ้าบออะไรคอแตกเต็มไปหมดเลย แต่เป็นหนี้บ้านแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือมันน่ากลัวเพราะอะไร อังกฤษนะฮะอังกฤษมีหนี้ครัวเรือน ทั้งหมดเนี่ยในในในหนึ่งร้อยบาทเนี่ยในหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะเป็นหนี้บ้านแปดสิบเจ็ดคนนะ มาเลเซียเป็นหนี้บ้านห้าสิบสองคนนะคือพูดง่ายเขาเป็นหนี้เขาเป็นหนี้บ้าน นะอังกฤษเป็นหนี้บ้าน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียเป็นหนี้บ้าน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเป็นหนี้บ้านแต่คนไทยเนี่ยเป็นหนี้บ้านแค่ สามสิบสอง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายมึงกู้ไปทำอะไรกู้ไปเลอะเทอะเละเทะมีประโยชน์แต่มาเลเซียเขากู้ไปซื้อบ้าน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อังกฤษกู้ไปซื้อบ้าน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ที่มีประโยชน์เป็นหนี้ดีนะจะเรียกว่าจัดเป็นหนี้ดี นะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างหนี้ครัวเรือนไทยกับหนี้ครัวเรือน ต่างประเทศนะอันนี้ต้องดูว่าเราควรจะโทษตัวเองด้วยหรือเปล่านะเราควรจะโทษตัวเองด้วยหรือเปล่านะ ต่อมาเขาบอกว่าขณะที่นะหนี้เสียตามข้อมูลของเครดิตบูโรเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นประมาณ เก้าแสนล้านบาทและมีช่วงที่ออกมาตรการชะลอการชำระหนี้ npl ตกท้องช้างลงมาและเมื่อปลดมาตรการปรับโครงสร้างหนี้สมัครใจเอง npl ขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดย npl ขยับขึ้นจากไตรมาสสองของปีนี้ไปไตรมาสสามของปีนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ผู้ที่เริ่มค้างชำระแต่ยังไม่เป็น npl เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือเริ่มเป็นหนี้เสีย แต่เริ่มเป็นเริ่มเสียแต่ไม่ยังไม่เป็นหนี้เสียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคำว่าหนี้เสีย npl คือค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันอันนี้ค้างแต่ยังไม่เกิน เก้าสิบ วันนี้ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าหากรวมกัน npl จะเท่ากับว่าทั้งหนี้เสียกับหนี้เกือบเสียเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนนี้ยังไม่รวมถึงผลของโควิดสายพันธุ์เดลต้าแต่ตอนนี้มีโอไมครอนอีกนะและมาตรการของแบงก์รัฐที่จะหมดสิ้นปีนี้รวมถึงมาตรการของแบงก์รัฐที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรจะสิ้นสุดมีนาหกห้าฉะนั้นหลังมิถุนาหกห้าหากไม่มีมาตรการพิเศษแล้วมีการปรับโครงสร้างหนี้ตามแนวทางจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นคือมีหนี้เสียเพิ่มขึ้น ซึ่งขณะนี้การปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้ว แปดจุดห้า แสนล้าน เป็น npl เก้าจุดเจ็ด แสนล้านแล้วก็มีแนวโน้มจะไปแตะหนึ่งล้านล้าน น่ากลัวมากทีนี้คุณสุรพลก็เลยแนะนำวิธีการปรับโครงสร้างหนี้แบบยั่งยืนและระยะยาวนะมีการปรับโครงสร้างหนี้เก้าวิธีได้แก่ หนึ่ง ลดภาระหนี้จะลดได้ยังไงไม่รู้เขาเขียนมาข้อหนึ่งลดภาระหนี้ ข้อสองลดอัตราดอกเบี้ยตามสัญญาหรือปรับเงื่อนไขการจ่ายที่ให้ผลประโยชน์แก่ลูกหนี้ซึ่งทำให้อัตราดอกเบี้ยตามสัญญาลดลงอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมแนะนำอยู่แล้วการเจรจาหนี้ต้องลดอัตราดอกเบี้ยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับต่อมาคือรับโอนทรัพย์ชำระหนี้คืออันนี้คือพูดง่าย เอายกหลักประกันให้เขาไปเลยอันนี้บางบางที่รับบางที่ไม่รับ อันสี่แปลงหนี้เป็นทุนตราสารแปลงสภาพอันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องหนี้ประชาชนอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ทำไมถึงมาแนะนำแบบนี้ <laughs> หนี้ประชาชนคุณจะมาบอกแปลงหนี้เป็นทุนตราสารหนี้แปลงสภาพมันจะมาพูดเลยดีกว่าเป็นไปได้เหรอเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ ห้าหมื่น แปลงหนี้เป็นทุนเลยได้ไหม จะมาพูดทำไมเรื่องนี้ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน ข้อห้าปรับ structure ของหนี้จากระยะสั้นเป็นระยะยาวเอออันนี้ก็โอเคนะอย่างบัตรเครดิตเป็นหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปรับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสัญญายาวๆสี่สิบแปดเดือนหรือสี่ปีอ่ะอันนี้คือมาตรการที่เขาเอามาช่วยบัตรเครดิตอย่างเงี้ยโอเคนะครับหกปรับโครงสร้างหนี้เจ็ดขยายระยะเวลาการชำระหนี้จริงๆการปรับโครงสร้างหนี้กับขยายระยะเวลามันก็อยู่ในกรอบเดียวกันอยู่แล้วแหละนะแปดให้ grace period เงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ grace period ก็คือว่าให้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนะไม่ต้องจ่ายเงินต้นนะ grace period นะครับ ข้อเก้าคือปรับ structure ของหนี้จากสั้นเป็นยาวเพียงอย่างเดียวอันนี้ก็ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้นั่นแหละ นะโดยสรุปก็คือว่า น่าห่วงนะครับกลางปีหกห้ามีโอกาสที่ npl จะทะลักออกมาได้นะครับแล้วก็ ผมสรุปในเป็นประเด็นสำคัญให้เพื่อนๆฟังแล้วกันก็คือ กลางปีหน้ามีโอกาสที่ npl จะทะลักได้นะครับแล้วก็ หนี้เสียของไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ที่คนอายุช่วงระยะเวลาประมาณอายุประมาณสามสิบเอ็ดปีนะครับเป็นหนี้เสียอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นหนี้เสียส่วนใหญ่จะเป็นหนี้เสียที่กินเที่ยว กินเที่ยวซะมากกว่านะครับแล้วก็หนี้ครัวเรือนไทย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการกู้แบบไปกินไปใช้นะครับแล้วก็ หนี้ครัวเรือนไทยนะฮะเป็นสัดส่วนในการกู้ซื้อบ้านเพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เหลือเป็นหนี้บัตรเครดิตทั้งหมดประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คือ หนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยหนึ่งในสาม แค่นั้นเองนะที่กู้ซื้อบ้านนอกนอกนั้นคือสองในสามเนี่ยเป็นกู้อะไรไร้สาระ แต่ต่างประเทศเนี่ยอย่างอังกฤษเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะสองใน สองใน สองในสามเลยนะไม่ใช่สิเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็นกู้บ้านซะมากกว่าบัตรเครดิตคนอังกฤษไม่ค่อยใช้หรือไงไม่แน่ใจ ส่วนมาเลเซียเนี่ยกู้บ้านประมาณครึ่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนเขาเรียกว่าโครงสร้างคุณภาพของลูกหนี้คุณภาพของหนี้เนี่ยประเทศไทยด้อยมากนะครับกู้ไปทำอะไรรู้ไร้สาระ นะ นะครับอันนี้ก็คือบทสรุปนะจากเครดิตบูโรนะครับฟังกันไว้แล้วไปปรับแต่งปรับใช้กันเอาเองแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ